ท่าน้ำน้ายิ้มสวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะ ซุ้มไม้ไผ่นะคะ ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่นะคะ ให้ดูนะ เป็นขนาด สองคูณ สองจุดห้า เมตร ลูกค้าสามารถกางมุ้งหรือกางเต็นท์นอนข้างบนได้เลยนะ โต๊ะญี่ปุ่นนี่สามารถย้ายได้นะ จะเอาไปใช้ข้างบนหรือว่าวางตรงนี้ก็ได้ เป็นสองชิ้นนะคะ สามารถเคลื่อนย้ายได้นะ ถ้าไม่อยากใช้ตรงนี้ก็สามารถยกไปวางไว้ตรงอื่นได้ เหมือนกันนะ สองซุ้ม แข็งแรงนะ เดี๋ยวจะติดเป็นโคมไฟโซลาร์เซลล์ให้ด้วยนะคะ หลังละหนึ่งดวง แล้วก็จะมีปลั๊กพ่วงให้ใช้ก็สามารถต่อจากเต็นท์นี้ไปได้ นะ ให้ดูบรรยากาศลานกางเต็นท์ ตอนนี้ประมาณบ่ายสองนะ แดดกำลังเปรี้ยงเลย นะคะ อันนี้คือโดยรวมร่มเงาที่มีให้ของท่าที่สองนะคะ อ่า พื้นที่ของท่าที่สองจะถึงแนวรั้วนี่นะ แค่ด้านในรั้วนี่นะคะ ส่วนอันนู้นจะเป็นของท่าที่หนึ่ง ของใช้ทั้งหมดที่อยู่บริเวณนี้จะเป็นของลานกางเต็นท์ค่ะ ทั้งโต๊ะม้าหิน รางน้ำแข็ง แล้วก็ห้องน้ำก็เดินเข้าทางนี้ได้เลย อาบน้ำได้ นะ เปิดให้ดู นะคะ เป็นแบบราดนะคะ มีที่ให้แขวนผ้าด้วย อันนี้เป็นบริเวณซักล้างนะ มีน้ำยาล้างจานไว้ให้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นถังขยะสำหรับให้ใส่เศษอาหาร เวลาลูกค้าเข้าก็จะมีถุงใส่เศษอาหารให้ เขียงนะคะ แล้วก็บริเวณนั้นจะเป็น อ่า ของใช้ทั้งหมดของท่านี้นะ ที่คุมไว้เพราะว่ากลัวฝนสาดนะ มีเตาแบบยืนย่าง ถังขยะเดี๋ยวเราก็จะมีเตรียมไว้ให้เวลาลูกค้าเข้า มีหม้อ มีกระมัง กระทะ มีพัดลม มีพัดลมสองตัวนะคะ ในนี้เก็บไว้ให้ แล้วก็มีไฟชีต ถ้าร้อนตรงไหนก็ออกไปผูกได้ ลมใหญ่ พาย แล้วก็เรืออยู่ตรงนั้น เอ่อ เรือกับไม้พายเนี่ยจะใช้ร่วมกันสองท่านะ อันนี้เป็นพวก รีโมท มีดปอก ถาดแก้ว ต่างๆในนี้นะคะ จานชามจะอยู่ในตู้นะคะ ข้างล่างจะเป็นพวกเครื่องครัวนะคะ ของใช้จะอยู่ตรงนี้หมด ถังตรงนี้ก็ใช้ได้ แล้วก็อันนี้เป็นหญ้าเทียมสำหรับให้ลูกค้าเอาไปใช้ในการปูพื้นเวลาจะปูเต็นท์นอนบนพื้นได้เลย แต่ว่าใช้เสร็จแล้วก็ขอให้รักษาความสะอาดแล้วก็เก็บเข้าที่ด้วยนะคะ อันนี้คือภาพรวมของท่าที่สองลานกางเต็นท์นะวันนี้นะคะ มีครบนะคะ ทั้งไฟทั้งน้ำ ลูกค้าสามารถนำ แอร์เต็นท์มาได้นะ ถ้าไม่เกิน เก้าพัน บี ที ยู มีคิดเพิ่ม ร้อยหนึ่งต่อกะนะ ค่ะสนใจก็ติดต่อมาได้ค่ะช่วงนี้ อา อาจจะมีเลอะเทอะบ้างข้างหน้านะนิดนึง เพราะว่าน้ำยังขึ้นสูงอยู่ แต่ฝนไม่ตกนะเห็นว่าพายุเข้าเมื่อวานก็ยังไม่ตก ตกปล่อยๆนิดนึง วันนี้ยังไม่มีไม่มีเขานะคะ อันนี้คือภาพเหตุการณ์ณเวลานี้เลย ไหนว่าได้ปลาอะไรบ้าง โอ้ยตัวใหญ่นี่ว่ะปลาอะไรอ่ะ ไซยูตัวเบ้อเร่อเลยค่ะ กินอะไรขึ้นมา ขนมปังยกโชว์หน่อยยกโชว์หน่อยเห็นอย่างนี้อาจจะไม่รู้ว่าตัวใหญ่นะ นี่เพิ่งจะมาดูให้ อ่าเขามาลองตกดูนะ กิโลอะโลครึ่ง น่าจะโลกว่านะตัวใหญ่ตัวใหญ่